สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์ในเรื่องของเพลี้ยแป้งที่เราจะพบเจอในช่วงของน้อยหน่าติดผล เพราะว่าหลายท่าน ปล่อยน้อยหน่าที่ติดผลแล้วก็ ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผลน้อยหน่าของท่านเนี่ย ถ้าเจอเพลี้ยแป้งนะครับ ลงหนักๆมันจะไม่สามารถ จับมารับประทานได้เลย บางคนบอกอุ้ยไม่เป็นไรปัดนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถรับประทานได้ จริงอย่างที่ท่านบอกคือถ้ามันมีนิดหน่อยนะครับ สามารถปัดได้นะครับ สามารถเป่าได้ แต่ถ้าเกิดเจอที่มันลงแบบเยอะๆแล้วมันทำให้ต้นของเราเสียหาย ซึ่ง ไม่ใช่เสียหายแค่ผลนะครับ มันจะมาอยู่ตามซอกผลน้อยหนาก็จริงนะครับ แต่มันจะขับถ่ายมูลลงมาอยู่ที่ ใบของน้อยหนา พอขับถ่ายมูลลงมา บนใบของน้อยหนาเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นลาดำตามมาทำให้ใบน้อยหนาของเราเนี่ยเกิดความเสียหายดังนั้น เพลี้ยแป้งไม่ใช่มากินแค่น้ำเลี้ยงที่ผลน้อยหนาแต่มันยังสร้างความเสียหายให้กับใบด้วยอันนี้การดูแลนะครับ ก็สามารถดูแลได้ง่ายๆก็คือน้อยหนาหนึ่งเลย ตามซอกของเขาเรียกว่าตาน้อยหนาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของซอกเล็กซอกน้อย พวกเพลี้ยแป้งเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปอยู่ตามซอกตรงนี้ได้ ดังนั้น เมื่อผลน้อยหนาเริ่มโตนะครับ เน้นว่าเริ่มโตเท่ากับผล มะนาว ซึ่งมันจะสามารถแทบจะ ตามันจะเริ่มห่างออกมา ตรงนี้เองเนี่ยเราจะสามารถพ่นกำจัด พวกเพลี้ยแป้งได้ดี แต่ถ้าเกิดช่วงที่ยังเป็นผลเล็กๆมากๆนะครับ เราพ่นไปแล้วนะครับ บางทีเนี่ยมันเข้าไม่หมด เราอาจจะต้องพ่น2ครั้งนะครับ สารที่จะใช้พ่นและกำจัดนะครับ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อินทรีย์ก่อนนะครับ อินทรีย์แต่จริงๆก็คือตรงนี้ผมเห็นหลายคนเขาแนะนำกันมันจริงๆมันก็คือไม่เชิงอินทรีย์นะ คือเอาผงซักฟอกมาผสมกับสไลด์จริงๆมันคือเป็นสารกลุ่มเขาเรียกว่า กลุ่มเคมีในการที่จะเอามาผสมเป็นสารซักฟอก หรือว่า น้ำยาล้างจาน แต่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอย่างน้ำยาล้างจานเนี่ยมันเป็น food grade นะครับน้ำยาล้างจานเนี่ยจริงๆแล้ว ใจความสำคัญหรือว่า ประสิทธิภาพของมันก็คือลดแรงตึงผิวของน้ำเวลาใส่เข้าไปแล้วนะครับ น้ำเนี่ยมันจะสามารถ นำพาพวกผงซักฟอกเนี่ยเข้าไป ซึมเข้าไปถึงตัวเพลี้ยแป้งได้ ก็ทำให้เพลี้ยแป้งเนี่ยมันร่วงมันหล่นออกมาได้นะครับ แต่ย้ำว่า เราจะเรียกว่าแบบนั้น อินทรีย์ก็ไม่ได้ แต่จริงๆก็บอกว่ามันเป็นสารที่ใช้อยู่ในครัวเรือนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมพูดแบบให้ตรงๆประเด็นเลยจะได้แบบไม่ดูกระแดะว่าเอ๊ะเป็นอินทรีย์เดี๋ยวหลายหลายท่านจะมาเอ๊ะมันไม่ใช่อินทรีย์นะ อันนี้ผมพูดดักไว้แล้วนะ ต่อมาก็คือเป็นสารเลยที่เอาไว้ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งโดยตรง อย่างเช่น ที่สวนใช้อยู่ก็เป็นสารไทอะมีท็อกแซมนะครับ ฉีดพ่นเข้าไปที่ผลของน้อยหนา ซึ่งตรงนี้เองเราต้องฉีดพ่นให้ทั่วตามซอกเลย เพื่อให้ น้ำยานะครับมันเข้าไปแล้วเข้าไปซึม ถึงตัวเพลี้ยแป้ง โดยเพลี้ยแป้งเนี่ยไม่เกิน3วันนะครับมันจะแห้งแล้วมันก็จะร่วงหมดตรงนี้เองนะครับหลังจากที่เราพ่นแล้วมันร่วงหมดนะครับ ให้เราทำการห่อผลนะครับด้วยถุง อาจจะเป็นถุงรียูสก็ได้นะครับถุง UV นะครับถุงแบบผ้าสปัน สามารถเอามาห่อได้เพราะว่าหลังจากที่เพลี้ยแป้งมันไม่อยู่แล้ว แมงวันทองเนี่ยก็จะเข้ามาแทนเพราะว่าแมงวันทองเนี่ยมันจะมาต่อยไข่ไว้เสร็จแล้วเนี่ยพอน้อยหน่าเราเริ่มที่แบบ จะสุกนะครับเริ่มเก็บผลไปจะรับประทานพอท่านบีน้อยหน่าออกมานะครับมันจะเต็มไปด้วยหนอนไปเต็มไปหมดเลยทำให้ น้อยหน่าของเราเนี่ยมันเกิดความเสียหายนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการกำจัดคราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าความเสียหายของเพลี้ยแป้งที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันเป็นไปตามเหมือนที่ผมบอกไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในป่าน้อยหน่ากันครับ ครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับต้นน้อยหน่านะครับแล้วก็ผลน้อยหน่าเริ่มจาก ผลน้อยหน่าก่อนนะครับที่ มีเพลี้ยแป้งเนี่ยมันเข้ามาอยู่ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็เพลี้ยแป้งเนี่ยจะถูกนำพาโดยมดแดงนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่จะเห็นว่าผิวของน้อยหน่าของเรานะครับมันเริ่มเป็นสีดำนี้ก็คือเชื้อรานะครับ เต็มไปด้วยเชื้อราแล้วนะครับแล้วก็ตัวเพลี้ยแป้งมีทั้งเต็มวัยนะครับแล้วไข่ อีกนะครับคราวนี้เรามาดูว่า หลังจากที่มันมาอยู่แล้วเนี่ยมันทำความเสียหายแค่ผลน้อยหน่าไหมนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่นะครับ มันอยู่บนผลน้อยหน่านะครับมันก็ขับถ่ายมูลลงมานะครับที่ ใบของน้อยหน่าของเรานะครับ พอใบของน้อยหน่าของเรานะครับเจอความชื้นเจอ สภาพ อากาศที่เหมาะสมนะครับมันเกิดเป็นเชื้อราดำบนใบนะครับนี่ก็คือสร้างความเสียหายให้ทั้ง ผลน้อยหน่านะครับ ผลน้อยหน่าด้านบนนะครับแล้วก็เป็น ทั้งด้านล่างนะครับนี่นะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับได้ไปดูในเรื่องของ ความเสียหายนะครับที่เพลี้ยแป้งเนี่ยมันก่อกับ ผลน้อยหน่าของเรานะครับแล้วก็ใบน้อยหน่าของเรานะครับ ก็ยังไงการจัดการการกำจัดนะครับก็สามารถทำตามช่วงต้นของวิดีโอที่ผมแนะนำได้เลยอันนั้นก็จะเป็นวิธีการกำจัดมีทั้งแบบว่าหลีกเลี่ยงการใช้สารนะครับแล้วก็แบบใช้สารตรงตัวซึ่งต้องบอกว่าการใช้สารตรงตัวนะครับ กว่าน้อยหน่านะครับจะแก่และให้เราเด็ดไปรับประทานเนี่ยสารเนี่ยมันเสื่อมสลายไปในธรรมชาติเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ไม่เกิน25วันแต่น้อยหน่าของเราเนี่ยกว่ามันจะ แก่ ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสัก120วัน หลังจากที่เราพ่นไปเนี่ยก็ยังมีระยะเวลาปลอดสารอยู่ประมาณสักเดือน2เดือนอะไรแล้วแต่ว่าช่วงที่ท่านเอาไปพ่นนะครับ พ่นช่วงไหนนะครับถ้าพ่นช่วงลูกใหญ่ๆมากก็ระยะเวลาปลอดสารก็ประมาณ45วัน30วันซึ่งตัวนี้เหมือนที่ผมบอกคือมันไม่มีสารตกค้างแล้วนะครับอันนี้ก็แนะนำตาม หลักสากลที่เขาใช้กันเลยนะครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าเราใช้สารเนี่ยมันไม่ได้ว่าอันตรายขนาดแบบจะต้องตกค้างแล้วคนกินเข้าไปจะอันตราย อันนี้ต้องบอกเลยว่าเราฉีดภายนอกเสร็จนะครับกำจัดเพลี้ยการผสมแทบจะเป็น1ต่อพันด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเราใช้เนี่ยน้อยมากน้ำ20 ลิตร เราใช้สารพวกนี้ประมาณ20 มิลลิลิตรเองประมาณนี้นะครับในการผสมแล้วก็มาฉีด ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อ เพลี้ยเท่านั้นนะครับเวลาเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยการตกค้างก็ถ้าเว้นช่วงระยะเวลาตามที่ผมบอกเนี่ยก็จะไม่มีการตกค้างแล้ว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ ยังไงสมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเราจะนำเทคนิคดีๆการทำเกษตรจากที่เราลงมือทำแล้ว เรามีประสบการณ์เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เราดีเองทำ ไม้ผลหลากหลายชนิดนะครับ เวลาเจออะไร มีการแก้ไขอะไรแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อได้เป็นแนวทางให้สำหรับการแก้ไขที่อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ